ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม TC POK เช่นเดิมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ TC POK มาอัปเกรด อัปเดตอัปเกรดเขาเรียกว่าอัปเกรดนะ เจ้า Rider อีกแล้วนะครับนี่ท่อเก่ามันอยู่ข้างหลังนี่ ออกก็นะ เงินมันเหลือ ตอนนี้ก็ นี่ของเล่นใหม่ฮะ หรีด VFORCE นะฮะ VFORCE 4 ก็ มาดูกันครับผม นี่ครับ เจ้าหรีด VFORCE นะวันนี้จะมาเปลี่ยนหรีด VFORCE ให้ช่างวันนะ สวัสดีช่างวันครับ ช่างวัน เปลี่ยนหรีดให้ นี่ฮะแกะออกมาเป็นหรีด VFORCE 4
โอ้แม่งไล่มันแบบนี้โคตรยากเลย เนี่ย
สวยครับงานสวยมาก ข้างในก็จะแถมอะไรอ่ะดูก่อนโอ้นี่ แถมสติ๊กเกอร์ครับผมทุกคนสติ๊กเกอร์มีปากเก็ตด้วย สติ๊กเกอร์ 3M แค่สติ๊กเกอร์นี่ก็แพงแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเก็บแป๊บนึงครับ มีใบ cer ด้วย ว่าผลิตมาจากไหนนะงานอินโดนะดูง่ายๆ <laughs> นี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์โอ้ แค่สติ๊กเกอร์นี่ก็คุ้มแล้วมั้ง สวยครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวให้ช่างแกะเปลี่ยนเนาะ ของแรงมาปัญหาเกิดนะครับทุกคน ดูเอานะฮะน้องๆจะซื้อหรีดใส่นะฮะดูให้ดีนะครับ ต้องได้แปลงนะฮะหรีด VFORCE ตัวนี้รูไม่ตรงกับคอหรีดนะฮะ แต่ใส่ตรงเบ้ามันได้นะแต่รูไม่ตรงกัน เดี๋ยวต้องดัดแปลงให้ช่างวัน modify อีกแล้วนะครับผม งาน modify คืองานหลักของช่างวันนะ อาจถ้าเอา โครงรถเก่าๆมานี่ช่างวันทำได้หมดนะผม เหนื่อยใจจริงอ่ะเพื่อความแรงต้องจัดไป
2,000 years later.
ครับจากเมื่อคืนที่เราได้ใส่ กล่องเจ้า เขาเรียกอะไรนะหรีด เจ้า VFORCE 4 นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบ แรงบิดของมันเนาะนี่ฮะ VFORCE 4 ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราจะเคเหลี่ยมไม่ใช่เคเหลี่ยม เดี๋ยวลองมาดูกำลังของมันนะผมน้ำหนัก130กิโลนะครับ130กิโลนะฮะ เดี๋ยวลองขับดูครับผม ไปดูอีกกล้องนะครับผมไป ครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่ามันจะ มาไวขนาดไหนนะฮะ ยังไม่สตาร์ทรถเลยนะ <laughs> โอ้ อันนี้ ไมล์ไม่ขึ้นนะครับทุกคน ไมล์ไม่ขึ้นนะ ควันไล่คนเหรอนะ มา เนินตรงนี้ ทุกเช้าผมต้องยกตัวนะครับ130แล้วครับผมน้ำหนัก130เดี๋ยวท่อจะลอยครับผม <laughs> มาดีครับผมทุกคน มาดีนะฮะสรุปว่ามาดีมาก รอบไม่ต้องได้รอนะบิดมาเลยนะ มีรอนิดหน่อยนะ เนี่ย มันอยู่ที่น้ำหนักตัวคนด้วยเนาะทุกคน แต่พูดถึงมันโอเคนะสำหรับ150 cc แล้วทีนี้แบกน้ำหนัก130 โลนี่โหสุดยอดครับผม GR นี่ถือว่า ตอบโจทย์คนอ้วนด้วยนะฮะ แต่อยากจะทดสอบ KR เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสได้ซื้อ KR ผมจะรีวิวให้ดูนะ ก็ใส่ขับมาทำงานเลยครับผมถึงที่ทำงานปั๊บเลย ก็ถึงแล้วนะทำงาน ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ TC POK ด้วยนะครับ สวัสดีครับ